ฤดูร้อนเมื่อนานมาแล้ว เหล่าเด็กหญิงชายที่เห็นทุกสิ่งต้องประกายไปหมดความทรงจำของร้านค้านั้นที่ราวกับหีบสมบัติอันล้ำค่า ที่นี่คือหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จัก ที่ซอย3อันอบอวลไปด้วยกลิ่นของยุคโซวะในร้านขายขนมราคาถูกเล็กๆตั้งอยู่อย่างเงียบสงัด มาแอบดูกันหน่อยไหม แล้วก็มาช่วยกันจัดการร้านแทนคุณยายที่คล้ายกับสับประงกกันสักนิดดีกว่า เอาล่ะ เรื่องราวความมหัศจรรย์เล็กๆนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกับเกม อะไรวะ ร้านขนมคุณยายใช่ไหม คือเห็นน้องเล่นไง น่าเล่นดี โอเค วิธีเล่นก็ไม่ยากค่ะ จากที่ลองไปดูมาแล้ว เดี๋ยวมันจะมีเด็กมาเรื่อยๆ ก็ให้กดแท็บแท็บแท็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไหนก็ซื้อมันเยอะๆเลย โอเคก็รอ นี่คือคุณยายโง่ๆหนึ่งคน นี่ก็กดแท็บ อุ้ยโทษ มันก็จะเพิ่มมา ก็จะมีทั้งหน้าร้านแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวทำความสะอาดหน่อย ทีนี้นักล้างตรงนี้มันก็จะสั่นค่ะ เฮ้ยมันเป็นเกมน่ารักนะ เดี๋ยวลองออกแล้วเข้าใหม่อะคนมันจะเข้ามาเยอะขึ้น เดี๋ยวจะทำให้ดู ทำให้ดู นี่ไง นี่ก็คือเด็กๆที่มาอุดหนุนคุณยายนะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ ลงทุนไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีข้างนอกอีก นี่ มันเป็นเกมฤดูร้อนมั้ง มันบอกฤดูร้อน เราก็คอยเช็คทั้งหน้าร้านและหลังร้าน เอ้ย หน้าร้านแล้วนอกร้าน ถูกละ ก็กด สนุกนะเกมนี้ก็ลองเล่นอยู่ พอดีวันนี้ไปงานมาแล้วน้องมันแนะนำ อ๋อ ช่วงนี้จะไม่ค่อยอัด Minecraft นะ เพราะว่าเวลาอัดมันต้องใช้เวลาเยอะอะ เวลาลงมันก็ค่อนข้างช้า ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะ อุ๊ย เก็บขยะก่อน อุ๊ย เจอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย อ้อลืมอธิบายไปอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวสั่งสินค้า โทษ ตัวนี้เป็นขนม รวบรวมเหล่าลูกค้าก็จะมีทั้งหมด 5 ดาว ก็พวกเลเวลเนาะ แล้วก็เลเวลของของเล่น เลเวลทำความสะอาด อันนี้จะเป็นสมุดรวบรวมคน นี่ ก็ที่เรามีใช่ไหม โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย